วันนี้มาร้องเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาร้องให้ผู้บังคับการกองปราบปราม นะครับ ลงไปคลี่คลายคดี แล้วก็ร้องขอให้โอนคดีมาให้กองปราบปรามทำ ในคดีที่นายประสาทเนี่ยนะครับ
ครับนี่ครับ
ที่อยู่ข้างผมเนี่ยแรงทองนะครับ ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นได้รับ บาดเจ็บจนถึงแก่ความตายนะครับ ที่สภ.สังขะ จังหวัดสุรินทร์นะ เหตุเนื่องจากว่าคดีนี้นะครับ เรามีหลักฐานนะครับ ในวันที่เกิดเหตุ มีสถานที่อยู่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่านายประสาทเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตามที่มีกระบวนการกุเรื่องขึ้นมา ด้วยเหตุที่นายประสาทเนี่ย เคยถูกรางวัลที่1 6 ล้านบาทนะครับ งวดวันที่1งวดวันที่ 17 มกราคม 2563 จำนวนเงิน 6 ล้านบาท ทำให้ คดีเนี้ย ก็มีการปั้นพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีเจ้าหน้าที่ของ หน่วยงานของท้องถิ่น แล้วก็พยานเท็จเนี่ยนะครับ มากล่าวหาว่านายประสาทเนี่ย เป็นผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกาย นะครับ คนที่อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็จนถึงแก่ความตาย แต่ผลชันสูตรของแพทย์ออกมาคือตับอักเสบรุนแรงตายนะครับ ไม่ได้มีบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายตาย
ถ้าสมมุติว่าคุณประสาทใช่ไหมคะ
ครับผม
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยมันจะกระทบต่อเรื่องหวยยังไงอะคะ
คืออย่างนี้เนื่องจากว่า ประสาทเนี่ยถูกหวยรางวัลที่1 6 ล้าน และเหตุเนี่ยมาเกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2564 นะ
65
64 นะครับ 19 ธันวาคม 64 แล้วเขาถูกรางวัลที่1กระบวนการเนี่ยคิดว่านายประสาทเนี่ย
4
มีเงินที่ถูกรางวัลที่1อยู่ นี่ถ้ามีการเสียชีวิตเนี่ยจากการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย ก็หวังว่าจะได้เงิน ที่ นายประสาทต้องเยียวยาให้กับคนที่เสียชีวิต นี่คือจุดมุ่งหมายของกระบวนการนี้นะครับ ซึ่งเราก็มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่า ในวันที่เกิดเหตุที่มีการแจ้งความเนี่ย ตัวนายประสาทเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้ว นะครับ และพยานที่เอามาเนี่ยก็เป็นพยานที่ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริง ผู้กล่าวหาก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ฟังเขาเล่าว่ามาอย่างเดียว
ลองให้ทางผู้เสียหายคุณประสานแจงนิดนึงค่ะ
นะครับ
ตอนเกิดเหตุที่เขากล่าวหาเราอะค่ะพยานหลักฐานที่อยู่เนี่ยเราอยู่ที่ไหนมีพยานหลักฐานอะไรคะ
ตอนนั้นผมเดินทางกลับกรุงเทพเวลาประมาณเที่ยงครับ
มีพยานมีกล้องมีภาพอะไรยืนยันไหมคะ
มีหมดครับมี
มีครับมีพยานยืนยันได้ว่าผมกลับมากรุงเทพประมาณเที่ยง เพราะว่าวันนั้นผมไปงานศพ แล้วก็ไปลาญาติพี่น้องกลับกรุงเทพครับ วันนั้นเป็นวันอาทิตย์วันที่19
แล้วตัวเรากับผู้เสียชีวิตเคยมีปัญหาอะไรกันไหม
น้องที่เสียชีวิตเนี่ยโดยส่วนตัวไม่รู้จักเลยครับ ว่าผมอยู่ในกรุงเทพ30 ปีแล้ว น้องคนนี้อายุน่าประมาณสัก29โดยส่วนตัวไม่รู้จักกันเลยแต่รู้จักกับพ่อแม่เขารู้จักอยู่ รู้จักแต่ชื่อว่าชื่อคนนี้อยู่บ้านนี้รู้จักแต่หน้าตาเราไม่รู้จักเลย
หลังจากที่เขากล่าวหาเราเนี่ยค่ะว่าเราไปทำร้าย ลูกเขาเนี่ยค่ะเขามีความพยายามจะมาไก่เกลี่ยหรือว่า เรียกเงินเรียกอะไร
ไม่ครับเริ่มแรกเลยคือเราอยู่นี่เนาะ มันมีข่าวว่าน้องคนนี้เข้าโรงพยาบาล แล้วมันมีคนที่บ้านเขาลือกัน แล้วญาติที่อยู่ที่บ้านอ่ะโทรมาหาผมโทรมาหาภรรยา ว่าเขาลือกันในหมู่บ้านว่าผมเนี่ยไปทำร้ายน้องคนนี้ แล้วนอนอยู่โรงพยาบาล แล้วหลังจากนั้นอีก 2-3 วันมีข่าวลือว่าเนี่ยผมเนี่ยโทรศัพท์ไปรับสารภาพกับผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าผมทำร้ายเขา แล้วจะลงไปเยียวยาแต่จริงๆไม่ผมไม่เคยโทรหาใครเลย แล้วมาวันหนึ่งผมก็เลยโทร หาหลานว่าให้เข้าไปดูที่สภ.นี้ว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไง ก็พอดีน้องได้เบอร์โทรศัพท์ตำรวจท่านหนึ่งมาให้ ผมก็เลยโทรติดต่อหาเขา ว่าเรื่องราวนี้เป็นจริงหรือเปล่า ช่วยดูให้หน่อยสิ ก็โทรไปหาแกแกก็บอกว่ามีจริงว่ามีชื่อเราจริงว่า มีญาติคนเสียชีวิตเนี่ยไปแจ้งความไว้ พอดีจังหวะปีใหม่ ช่วงที่ได้ข่าวก็ประมาณ25 26พอดีปีใหม่ผมเลยกลับไปปีใหม่ พอดี ก็เลยจะ ไปหาท่านตำรวจท่านหนึ่ง ให้ไปหาที่บ้าน ว่าไปคุยดูซิไทม์ไลน์ผมอยู่ไหนอยู่ไหน แล้วท่านก็บอกว่างั้นไหนๆก็ลงมาแล้ว